สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่บ้านใน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ โอ้ย ไกลปานใดก็มาครับ คิดฮอด คิดถึง
โอเคขอบคุณทุกกำลังใจนะที่มอบให้ทีมงานนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อและสำหรับลูกค้าที่ชมภาพยนตร์จบแล้วนะอย่าลืมนะมาร่วมกิจกรรมกันก่อนเดี๋ยวขออนุญาตให้ลูกค้าทุกคนนะได้ถ่ายรูปนะร่วมกับดารานักแสดงนำโดยได้หน้ากันก่อน นะเดี๋ยวเราจะมีบัตรชมภาพยนตร์แจกต่อนะหลังจากนี้นะใครที่พลาดโอกาสนี้นะอยากจะดูหนังฟรีอยากจะได้รับบัตรดูหนังฟรีนะติดต่อรับได้ที่ทัพงานของเราได้เลยในรอบเวลา
ถ่ายรูปกับดารานะครับ ครับ
18:30 น.ส่วนลูกค้าที่ดูหนังในรอบเวลา 18 นาฬิกาตอน 6 โมงเย็นนะก็อย่าเพิ่งเข้าดูหนังนะเดี๋ยวขออนุญาตมาถ่ายรูปคู่กับดารานักแสดงนำของเราก่อน
แซ่บปะ
มาถ่ายรูปคู่กับดารานักแสดงนำของเราก่อน
กินป๊อปคอร์นเอาเลยครับผมครับ
แล้วถ่ายเสร็จปุ๊บอย่าลืมโพสต์แชร์
มากินไก่แทบป๊อปคอร์นนะ
นะฝากแนะนำหนังเรื่องคายอ้อกันด้วยช่วยโปรโมทกันด้วยนะครับแล้วก็ลูกค้าที่ซื้อบัตรดูหนังในรอบเวลา 18 นาฬิกาตรงนะอย่าลืมป๊อปคอร์นเครื่องดื่มเรามีราคาพิเศษให้ลูกค้าด้วยนะเพื่อเพิ่มอรรถรสในการดูหนังของลูกค้าเองนะเรียนเชิญสั่งซื้อป๊อปคอร์นเครื่องดื่มกันได้เลยเพราะตอนนี้เรามีป๊อปคอร์นให้ลูกค้าได้เลือกทานถึง3รสชาติด้วยกันใครอยากจะทานป๊อปคอร์นรสเค็มรสหวานรสชีสเลือกซื้อกันได้เลยหรือจะให้ลูกค้านะได้กินรองท้องก่อนที่เข้าดูหนังเราก็มีไส้กรอกนะ2ถ้วยจากราคาปกติ120 บาทวันนี้จ่ายเพียงแค่80 บาทเท่านั้นได้ไส้กรอก2ถ้วยไปทานระหว่างดูหนังกันด้วย นะเรียนเชิญเลยครับใครที่อยากจะถ่ายรูปคู่กับดารานักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อวันนี้ขอขอบคุณนะชาวอมตะนครทุกคนนะที่มาร่วมเป็นกำลังใจนะให้กับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อรับรองว่าเรื่องนี้อีกไม่เกิน1สัปดาห์นะน่าจะถึง100 ล้านอย่างแน่นอนนะซึ่งวันนี้เป็นวันที่ผู้บุกเบิก
เพิ่งมาถึงตะกี้เนี่ยครับ
นะใครที่อยากจะดูหนังในรอบดึกนะมากันได้เลยในรอบท้ายสุดนะสำหรับหนังอมตะนครของเราจะอยู่ที่รอบเวลา 21:30 น.ใครที่เลิกงานใครที่เลิกเรียนนะหรือใครที่รอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรอบปิดของเรารอบสุดท้ายที่ 1:30 น.
เลิกงานก็มาเลย ผมเอามอไซค์มา แล้วแม่ปองกลับไปไหมผมจะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดปั๊ม
นะซื้อตั๋วกันได้ในราคาพิเศษวันนี้ลิเกเพียงแค่ 99 บาทเท่านั้นนะสำหรับวันอาทิตย์นี้ก็อย่าลืมนะภาพยนตร์เรื่องคายอ้อยังมีรอบฉายอยู่นะใครอยากจะซื้อตัวหนังนะใครอยากจะจองที่นั่ง
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ จอดปั๊มง่ายกว่าไหม
นะจองได้เลยนะผ่านทางแอปเมเจอร์สเของเราสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่มีแอปเมเจอร์ขออนุญาตนะให้น้องๆทีมงานแนะนำก่อนเลยเพราะว่าแอปเมเจอร์ของเราเช็ครอบหนังนะ
ถ่ายรูปติดตามหรอ
ผู้ติดตามไป
เช็คโปรโมชั่นต่างๆหรือจะให้ลูกค้าซื้อตัวหนังได้ด้วยตัวของลูกค้าเองง่ายๆนะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลามาเช็ครอบที่หน้าตรงกลางซื้อตั๋วที่หน้าตู้นะเพียงแค่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนสแกนแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยหรือลูกค้าใครที่อยากจะสมัครแบบทางที่เป็นนะสมัครน้องนักเรียนนักศึกษาหรือสำหรับคนทั่วไปก็สามารถที่สมัครได้เลยนะผ่านทางแอปเมเจอร์สตูดิโอของเรา
นี่ถ้าผู้ติดตาม คึกคักนะครับคึกคักเลยครับที่นี่ เมเจอร์ อมตะนะครับ
นะฝากขออนุญาต เชิญชวนลูกค้าทุกคนนะ ที่ยังไม่มีแอปเมเจอร์ตอนนี้นะดาวน์โหลดแอปเมเจอร์ของเราก่อนได้เลย
เมเจอร์อมตะนครชลบุรีนะครับ
และสำหรับลูกค้าที่มารอในรอบตรงนี้เลยอย่าลืมป๊อปคอร์นเครื่องดื่มของเรา
ฮะ
ไม่กินแล้ว
นะมีบริการให้อยู่
นี่ว่าผู้ติดตาม
เดี๋ยว
ได้ผู้ติดตามไหมดิ
ใครที่อยากจะเพิ่มอรรถรสในการดูหนังนะเรียนเชิญได้ที่ทางป๊อปคอร์นช้อปปิ้งของเราก่อนได้เลยนะยิ่งตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดคุ้มนะลูกค้าที่มาตั้งแต่2 ทุ่มขึ้นไป
ไม่ได้ถ่ายรูปเดี๋ยว
นะบัตรเพียงแค่
จะถ่ายรูปหรอวะ ฮะ
350 บาทเท่านั้นนะสำหรับป๊อปคอร์นเครื่องดื่มของเราเป็นลูกค้าก็จะ
กินข้าวไม่รู้นี่ กินลูกชิ้นปะ
ใครที่อยากจะซื้อป๊อปคอร์นเครื่องดื่มเรียนเชิญเลยนะครับ
เอาอะไรยัง
เป็นอย่างงูไปนี่
ชิ้นละ 350บาท
เอาอะไรยังลูกเด็ก
ได้ของเล่นไหม
ลูกค้าจะได้หนังแก้วใหญ่2
ยาดมแล้วป้ายแล้วป้าย
ได้ของเล่นไหม
กล่องใหญ่2 กล่อง
ตาของป้ายตาลูก ป้ายตาของวันนี้ป้ายตา
แล้วกลับเลยวะ
โอ้โห
ทีมงานดารานักแสดงนำของเราจะอยู่ตรงนี้นะฮะ
แต่เมื่อกลับเขาเอารถไปจอดไอ้ปั๊ม
ไม่เกินอีก10 นาทีนะฮะ ขอบคุณ
จะอยู่นานไหม
ชาวอมตะนครทุกคนนะที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะรับรองว่าเรื่องนี้
แล้วมาถ่ายรูปกับลูกพี่ใช่ไหม
ลูกจะไปแล้ว จะไปแล้วเหรอ
ขอบคุณทุกกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มอบให้กับผู้อยู่ที่ขายออนแล้วก็ทีมงานนักแสดงทุกคนนะสำหรับลูกค้าที่มาให้โอกาสได้รับตัวหนังฟรีนะฮะจากมือนักแสดงนำของเรานะยังมีตัวหนังฟรีกี่ที่ มีไหมครับใครที่ยังไม่ได้ตัวหนังฟรีรอบ 18:30 น.
นั่ง
ฝากโพสต์ฝากแชร์แล้วก็โชว์หน้าแอปให้ผมหน่อย
ไปบอวิน
โชว์หน้าแอปเมเจอร์เดี๋ยวแจกเลยตัวหนังฟรีรอบเวลา 18:30 น.กับพี่เรื่องขายอ้อนเหลือ5ใบสุดท้าย ถ้าที่นั่งสุดท้ายใครคือผู้โชคดี ตรงนี้จะเป็นรอบฟรีนะฮะโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะ
ไกลอยู่เด้
ลูกค้าโชว์หน้าแอปให้ผมหน่อย
จากนี้ไปไกลอยู่เด้เป็น 10 โล
โชว์หน้าแอปเมเจอร์แล้วก็รับตัวหนังเลย
ประมาณ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจเมเจอร์ซีเล็คสาขาอมตะนครของเราด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์เพจ
ประมาณ 50 ประมาณที่เขามาไง ประมาณมาจากบางพี
หรือใครที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วอยากจะโพสต์อยากจะแชร์นะฝากแฮชแท็กเมเจอร์ซีเล็คสาขาอมตะนครของเรานะให้ด้วยขอบคุณ
70โล ถ่ายรูปบ่
ท้ายแล้วเนาะ
ลูกค้าทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะ
กล้องเธอไหม
ท้าย
ที่มาให้กำลังใจนักแสดงและก็ทีมงาน
สินำไปบ่วะ
ให้ไปน้ำอยู่บ่
นะเป็นกำลังใจให้เรื่องนี้
70 โลนี่เพิ่นนอนหลับเพิ่นบ่รู้เรื่องดอก
นะถึง 100 ล้าน
เดี๋ยวขอยจะเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดปั๊ม
เขาเจ้า
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ
ก่อนเดี๋ยวถ้าจะไป
แล้วก็ขอบคุณทีมงานนักแสดงทุกคนแล้วก็ขอบคุณทีมงานที่พานักแสดงมาในวันนี้ด้วยนะ
บ่รู้เรื่องหยังดอกนอนอย่างเดียว เด็กน้อยเมื่อย
ซึ่งวันพรุ่งนี้เราก็จะมีหนังใหม่นะใครอยากจะดูหนังใหม่ก็สามารถที่จะพบได้
ได้ของเหรียญใหม่เอา
นะหรือจะเป็นการซื้อตั๋วหนังได้นะผ่านทางแอปเมเจอร์ซีเล็คของเรานะสำหรับโอกาสดีๆพิเศษแบบนี้นะก็ขออนุญาตฝากเชิญชวนลูกค้าด้วยแล้วกันนะว่าตอน
เดี๋ยว
เอา
นี้แอปเมเจอร์ของเรานะซื้อตั๋วหนังง่ายสะดวกนะใครที่ยังไม่อยาก
ยังมาถ่ายรูปโอ้
จะมาจองคิวใครที่อยากไม่เสียเวลานะก็สามารถที่จะโหลดแอปแล้วก็ซื้อตั๋วหนังได้ง่ายๆผ่านทางมือถือของลูกค้าเอง
เอาพี่ถ่ายรูปเนี่ย เอากล้องเจ้าดิ
นะขออนุญาตฝากเชิญชวนลูกค้าทุกคนด้วยแล้วกันนะใครที่ยังไม่มีแอปเมเจอร์ตอนนี้สแกน QR code กับพนักงานของเราได้เลยและตอนนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่ลงทะเบียนใหม่นะเรามีโปรโมชั่นนะกับป๊อปคอร์นนะขนาด 27 ออนซ์รับฟรีทันทีนะเพียงแค่สแกน QR code แล้วก็ดาวน์โหลดลงทะเบียนให้เรียบร้อยแค่นั้นเองครับรับฟรีทันทีป๊อปคอร์นเครื่องดื่มป๊อปคอร์นนะขนาด 27 ออนซ์มูลค่า 60 บาทรับฟรีไปเลยใครที่สนใจอยากจะดาวน์โหลดแนะนำเลยนะครับกับพนักงานของเราอ่ะตั๋วหนังยังมีกี่ที่นั่ง
ไม่ได้หรอก
อีก2ใบสุดท้ายใครยังไม่ได้ตั๋วหนังครับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อรอบ 18:30 น.
เดี๋ยว ถือกล้องให้ ไปถือกล้องให้
ยกมือเลยครับมารับตั๋วหนังตรงนี้เลย
รู้แล้ว